ใบหน้าของเรานะครับ มันเหมือนเต็นท์ผ้าใบอันหนึ่งนะครับ เสาเต็นท์เนี่ยมันงอตัวลงก่อน
หย่อนคล้อย ผิวหน้าไม่กระชับ จุดด่างดำต่างๆ
ใบหน้าเราจะกลับมาเป็นปกตินะครับ
ไม่ต้องไปผ่าตัดดึงหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอมะเหมี่ยวนะคะ
หมอสันครับผม
ค่ะ หมอสันวันนี้นะคะ เราอยากจะพูดคุยในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ จากโครงสร้างของใบหน้าที่มีการหย่อนคล้อยตามวัย หรือว่าหลายคนมีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าไม่กระชับ อันเนี้ยอยากให้หมอสันอธิบายโครงสร้างของใบหน้าของเราให้หน่อยค่ะ
ใช่ครับ ก็วันนี้ The Chalita Masterclass นะครับ เราไม่ได้พูดถึงว่าเราจะต้องทำอะไรกับใบหน้าดี แต่เราจะพูดถึงเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นครับว่า เอ๊ะ อะไรที่ทำให้ใบหน้าเราดูมีอายุมากขึ้น มีปัญหาเกิดขึ้น อย่างเจาะลึกนะครับ ซูมเข้าไปเลยครับว่าในแต่ละชั้นผิวในแต่ละอันเนี่ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ และเราจะวางแผนยังไงนะครับ ที่เราจะรักษารูปหน้าของเรานะครับ หรือใบหน้าของเราเนี่ยให้ดีนะครับ ให้ดูป้องกันความหย่อนคล้อยได้นะครับ แล้วก็ให้ดูกระชับอยู่ตลอดและยั่งยืนครับ
ซึ่งแต่ละบุคคลนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะคะ ตรงนี้เราก็จะวิเคราะห์ให้ในแต่ละคนได้ว่าแต่ละคนนั้นมีปัญหาตรงไหน เราก็จะมีการแก้ในแบบเฉพาะของบุคคลนั้นค่ะ
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ใบหน้าของเรานะครับ ผมจะชอบเปรียบเปรยว่ามันเหมือนเต็นท์ผ้าใบเต็นท์อันหนึ่งนะครับ ซึ่งอายุมากขึ้นเนี่ย เราจะเห็นว่าเสาเต็นท์เนี่ยมันงอตัวลงก่อน งอยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปคุณแม่กับคุณลูกด้วยกันนะครับ ซึ่งเคสนี้ครับ อายุต่างกันเนี่ย สามสิบ ปีนะครับคนหนึ่ง
อือฮึ
ยี่สิบเก้า คนหนึ่ง ห้าสิบเก้า นะครับ จะสังเกตไหมครับว่าหน้าเขาเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลย แต่มันมีความแตกต่างกัน และอะไรล่ะที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับ
อือฮึ
ดูด้วยกันนะครับ เอาที่บริเวณรอบดวงตาก่อนนะครับ ไล่จากบนลงล่าง เห็นไหมครับว่าขมับเนี่ยไม่เหมือนกัน ตาเขาก็ดูไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ฝั่งลูกเนี่ยดูตาเฉี่ยวมากกว่า คุณแม่ก็ดูหนังตาตกมากกว่า หน้าแก้มก็แตกต่างกัน ที่เห็นชัดเลยครับ คือใต้ตาสองคนนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันต้องมีอะไรที่มันหายไปตามวัยแน่ๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับ เรามาดูหน้าส่วนล่างกันบ้างนะครับ
อือฮึ
จะสังเกตว่าไอ้กระเปาะแก้มเนี่ยไม่เท่ากันอย่างชัดเจนครับ หน้าของคุณแม่มีความหย่อนคล้อยมากขึ้นนะครับ หน้าแก้มดูแบนลงนะครับ มุมปากดูตก ร่องแก้มก็ดูเยอะนะครับ อะไรล่ะที่ทำให้มันเปลี่ยนไปขนาดนี้นะครับ อันแรกเลยครับ คือโครงหน้าที่มันยุบตามวัยนะครับ โครงหน้าของหน้าผมสรุปให้ง่ายๆครับ มันคือกระดูกกับไขมันชั้นลึกครับ ซึ่งไอ้สองชั้นเนี้ย สองอย่างเนี้ย คุณหมอเมียวรู้ไหมครับว่ามันยุบตามวัยนะครับ
ค่ะ
โดยไขมันชั้นลึกเนี่ยแฟบก่อนนะครับ พอมันแฟบลงปุ๊บเนี่ย ก็เปรียบเสมือนเสาเต็นท์ เมื่อกี้ผมเปรียบไปว่าหน้าเราเหมือนเต็นท์เนาะ เสาเต็นท์มันงอตัวลงเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นผ้าใบเต็นท์นะครับ ต่อให้มันยังตึงอยู่ ต่อให้มันยังกระชับอยู่ พอเสาเต็นท์งอนะครับ ทุกคนลองคิดตามนะครับ เต็นท์หรือหน้าเราเนี่ย มันก็จะหยุมเข้ามานะครับ
มันก็จะดูตกลงมา
มัน มันก็จะถล่มลงมาไม่ตึงเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ
อะฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับ การแก้ปัญหาในชั้นนี้ครับ คือการเติมในสิ่งที่ขาดเข้าไปนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตัวที่ทำได้ง่ายๆ แล้วก็ แล้วก็เขาเรียกว่าไม่มีระยะเวลาพักฟื้น ใช้หน้าได้ ใช้ชีวิตได้ตามปกติเนี่ย ก็จะเป็น Dermal เอช เอ Filler แต่วงเล็บนะครับ คือ Dermal เอช เอ เพื่อการรักษาเท่านั้นนะครับ คือเติมในสิ่งที่ขาดนะครับ เข้าไปแค่นั้นนะครับ ใบหน้าเราจะกลับมาเป็นปกตินะครับ ใกล้เคียงปกตินั่นเองครับ
หลังจากที่เติมในเรื่องของตัว เอช เอ Filler ในโครงสร้างชั้นลึกแล้ว คราวนี้เรามาดูในเรื่องของผ้าใบเต็นท์กันดีกว่า
อา
ซึ่งผ้าใบเต็นท์ก็คืออยู่ชั้นตื้นกว่านะคะ ก็เปรียบเสมือนผิวหนังเราที่อยู่ตรงชั้นตื้นๆเนี่ยค่ะ ผิวหนังแล้วก็โครงสร้างชั้นลึกต่างๆ ซึ่งผ้าใบเต็นท์ของเราเนี่ยเปรียบเป็นสองส่วนก็คือชั้นที่อยู่นอกกับชั้นที่อยู่ลึกเข้าไปนะคะ
สองชั้น
ซึ่งไอ้ตัวชั้นที่อยู่ลึกเข้าไปเนี่ย อันเนี้ยเรียกว่าชั้น สแมช หรือว่าชั้นผังผืดหน้า ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
จริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะมีการผ่าตัดมาเนิ่นนานละ เขาก็จะผ่าตัดที่ชั้นนี้ที่บอกว่าผ่าตัดดึงหน้า ก็คือชั้นนี้แหละที่ใช้ในการผ่าตัดดึงหน้า แต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยมันก็เขาก็คิดค้นเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาทำให้เราไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้องมีการพักฟื้นใดๆนะคะ ก็จะเป็นเครื่อง Energy Based Device ตัวนี้จะใช้พลังงาน Micro Focus Ultrasound ยิงข้ามไปที่ชั้นนี้เลยค่ะ ชั้น สแมช พลังงานลงไปที่ชั้นนี้ ทำให้เกิดการกระตุ้นคอลลาเจนในชั้นนี้ ซึ่งการสร้างคอลลาเจนก็จะทำให้ผิวหน้าดูตึง ดูกระชับขึ้น
อืม
เหมือนเราไปผ่าตัดดึงหน้าเลยแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องพักฟื้นนะ
อืม
พลังงานยิงลงไปเลย
อ
ประมาณนี้หมอสันว่ายังไงคะ
ืม
รู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้าง
จริง ๆ ก็เห็นด้วยมาก ๆ ครับ มันเหมือนการจับผ้าใบเต็นท์ชั้นในสุดที่มันย้วยอะเนาะ
อือฮึ
เหมือนตาข่ายที่มันย้วย เหมือนผ้าใบเต็นท์ที่มันย้วย ขึงให้ตึงขึ้น วัดหน้ามันก็จะตึงขึ้นเอง
แล้วระหว่างการผ่าตัดดึงหน้ากับการใช้เครื่องมือตรงเนี้ย
ถูกต้อง
สิ่งที่หมอสันรู้สึกว่ามันแตกต่างกันคืออะไร
ผมมองว่าปัญ มันอยู่ที่ปัญหาแล้วกันครับสมมุติถ้าเราแบบปัญหามันปานกลาง
อือฮึ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยอายุต่ำกว่า สี่สิบห้า เนาะ
อือฮึ
อันเนี้ยเราสามารถข้ามเป็นทำหัตถการที่มันไม่ต้องผ่าตัดก็ได้ เพราะว่าความหย่อนเรามันยังไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ช้อยส์ ตัวที่เป็น Micro Focus Ultrasound เนี่ย ผมว่าได้ประโยชน์นะ แล้วก็ไม่พักฟื้นด้วย
ใช่ค่ะ เหมาะสำหรับคนอายุน้อยๆ แล้วก็ไม่ต้องไปผ่าตัดดึงหน้า เพราะว่าการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ย จริงๆ ถ้าอายุน้อยไปทำอ่ะ มันก็จะมีแผล แผลตรงหน้าหู
ใช่
บางคนกลายเป็นแผลเป็น ซึ่งจริงๆ เราก็รู้สึกว่าควรจะใช้ในเรื่องของเครื่อง Energy Based Device ตรงเนี้ยก่อน ถ้าอายุมากขึ้นมันใช้เครื่องพวกนี้ไม่ไหวจริงๆ แล้วเราค่อยไปผ่าตัดดึงหน้า อันนี้จะเหมาะสมกว่า
อืม ใช่ แต่ในทางกลับกัน สมมุติถ้าแบบ โอ้โฮ มันหย่อนมาก ๆ เลยนะครับ แบบว่าไม่เคยดูแลมา มาก่อนในชั้นนี้นะครับ
แบบอาจจะ หกสิบ แล้วไม่เคยดูแลหน้าเลย การที่เราทำไปแล้วอะมันอาจจะยังได้ผลไม่ดี
อืม
เราก็ค่อยไปผ่าทีหลัง
ใช่ถูกต้องครับ หรือในกรณีไปผ่าแล้วค่อยกลับมาทำก็ได้นะ ในกรณีที่เราไม่อยากผ่าซ้ำ ใช่
ใช่ค่ะ คนที่อายุเยอะ ๆ ไปผ่าแล้วยังไงอะ เราก็ต้องการการกระตุ้นคอลลาเจนให้กับหน้า ยังไง Energy Based Device พวกนี้ก็ยังเหมาะสมที่จะทำให้เกิดการกระตุ้นคอลลาเจน น่าจะได้ดูยกกระชับ
แบบเราไม่ต้องมา
แบบ total ทั้งหมดเลย
อืม
ค่ะ
ใช่
โดยที่ไม่ได้ตึงแค่ชั้น สแมส อย่างเดียว
ใช่แล้วครับ ชั้นต่อไปเป็นชั้นอะไรครับคุณหมอมะเหมี่ยว
ชั้นต่อไปก็จะเป็นชั้นที่อยู่ตรงผิวหน้าเราเลยค่ะ เป็นชั้นที่เรามองเห็นหน้าเพื่อนเราเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นรูขุมขนต่างๆ
อืม
หรือว่าไขมันที่อยู่ตรงชั้นตื้นๆ ตรงเนี้ยก็คือสามารถรักษาได้เหมือนกัน มันก็จะมีในเรื่องของ Energy Based Device หรือว่าบางคนก็อาจจะฉีดในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจน ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเราอยากกระตุ้นคอลลาเจนให้หน้าเรา ทุกๆชั้นนั่นเอง
อืม อืม
ซึ่งตัว Energy Based Device ในการรักษาชั้นเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นตัว Monopolar อาร์ เอฟ หรือว่าคลื่นวิทยุในการกระชับผิว เราก็จะได้ตั้งแต่ในเรื่องของรูขุมขนที่กระชับ fine line ขนแมว หรือว่าพวกไขมันที่เริ่มหย่อนๆคล้อยๆแล้ว มันก็จะกระชับในเรื่องของไขมันเข้าไปด้วย ชั้นเนี้ยเหมาะกับคนที่มีหน้าที่ไขมันหลวมๆ แล้วก็ผิวหน้ามี fine line ขนแมวค่อนข้างเยอะ เหมาะที่จะทำในเรื่องของการกระชับหน้า แฟบหน้าเข้านั่นเอง ซึ่งชั้นที่อยู่ลึกก็คือชั้น สแมส จะช่วยในการยกหน้าขึ้น แต่ชั้นที่อยู่ตื้นๆตรงเนี้ยเราเน้นในเรื่องของการแฟบหน้าเข้า ก็จะทำให้หน้าดูทั้งยกทั้ง firm ในการรักษา
อืม
สองชั้นนี้ค่ะ
สุดยอดมากครับคุณหมอมะเหมี่ยว แล้วก็ในชั้นเนี้ย ไอ้ชั้นหนังหน้าเนี่ยมันมีความพิเศษซับซ้อนด้วยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็จะมีอีกบริเวณหนึ่ง ก็คือบริเวณหน้าผากของเราเนี่ย ด้วยความที่ผิวมันบาง ตรงเนี้ยเราสามารถใช้ในเรื่องของตัว Botulinum Toxin ในการรักษาริ้วรอย หรือว่าตัว เอ่อ เขาเรียกว่ารอยตีนกา หรือว่ารอยหน้าผากตรงเนี้ยได้ในการคลายกล้ามเนื้อ
อืม
แสดงสีหน้า ทำให้เราเวลายิ้มหรือว่าแสดงสีหน้ามันก็จะดู
สดใสขึ้น
สดใสขึ้น ตาดูเปิดขึ้น ก็จะใช้ในเรื่องของ Botulinum Toxin ในการรักษาค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็ในชั้นนี้เนี่ยก็ยังมีในเรื่องของเม็ดสีอีกนะครับ เวลาเราอายุมากขึ้นนะครับ เช่น สามสิบ บวกๆ เนี่ย ผิวที่มันเริ่ม เขาเรียกว่าคอลลาเจนเริ่มหายไปเนาะ เมื่อกี้อย่างที่คุณหมอเหมียวว่า
ถูกค่ะ
มันจะตามมาด้วยเรื่องของเม็ดสีครับผม ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะครับ คนที่มีเม็ดสีต่างๆเนี่ยก็สามารถมายิงเลเซอร์ได้นะครับ ซึ่งเลเซอร์มันก็จะมีความจำเพาะเข้าไปอีกครับว่ากลุ่มเม็ดสีแบบนี้จะต้องยิงเลเซอร์กลุ่มนี้ กลุ่มเม็ดสีสีแดงอาจจะต้องยิงเลเซอร์อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการใช้เลเซอร์ที่แตกต่างกันด้วยครับ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแพทย์ก็จะเป็นคนพิจารณานะคะว่าตัวรอยโรคนี้เหมาะกับการรักษาด้วยเครื่องเลเซอร์ใด นะคะ ถึงจะตอบโจทย์นะคะ
ใช่แล้วครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้เราพูดมามีหัตถการอะไรมากมายหลายอย่างมากๆเลยนะครับ แต่สังเกตไหมครับ เรากรุ๊ปมาทั้งหมดแค่ สาม ชั้นผิวด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ชั้นที่หนึ่งเลยก็คือโครงหน้านะครับ ก็คือ Dermal เอช เอ Filler ในการพยุงโครงหน้า แต่วงเล็บนะครับ เป็น Dermal เอช เอ Filler แบบเพื่อการรักษานะครับ คือปรับโครงหน้าให้กลับมาสู่สมดุลนั่นเองครับ ชั้นที่สองครับ ก็หนีไม่พ้นเทคโนโลยีโปรแกรม Micro Focus Ultrasound ที่ทำให้ชั้นนี้หดตัวและหนาขึ้น ส่วนหัตถการที่มีเยอะมากๆนะครับ ก็คือชั้นที่สาม หรือชั้นหนังหน้านั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น toxin ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Bio Stimulator คือตัวยาที่กระตุ้นคอลลาเจนขึ้น รวมไปถึงเทคโนโลยีพวก Monopolar ไอ เอฟ ที่ทำให้กระชับชั้นหนังบริเวณตรงนี้เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นครับผม เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นว่าการรักษาเนี่ยครับเราควรจะต้องรักษาในทุกๆชั้นนะครับ การที่เรารักษาทุกๆชั้นนะครับให้ครบเนี่ยจะส่งผลทำให้ใบหน้าโดยรวมเนี่ยดูดีขึ้นและก็ยั่งยืนด้วยครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนอายุน้อยๆที่ยังไม่มีปัญหาเราจะต้องรักษานะคะ ถ้าเขายังไม่ได้มีปัญหา เราก็ไปรักษาเฉพาะชั้นที่เขามีปัญหานั่นเอง
ถูกต้องครับผม เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอไม่บอกว่าทุกอย่างมัน personalize ทุกอย่างมันต้องประเมินเป็นรายๆไปนะครับ
ซึ่งแต่ละบุคคลนะคะ หมอก็จะช่วยในการประเมินปัญหาของแต่ละคนให้ตรงจุดนะคะ ว่าแต่ละคนเนี้ยมีปัญหาอะไรบ้าง หมอก็จะช่วยแนะนำนะคะ การรักษารวมถึงการวางแผนในระยะยาวให้กับคนไข้ เพราะว่าการรักษาทุกชั้นแน่นอนว่ามันต้องใช้งบประมาณที่อาจจะสูง แต่เราอ่ะก็จะเลือกในสิ่งที่เหมาะกับคนไข้ที่สุดให้คนไข้ได้รับการรักษาก่อน
อืม โอเค คราวนี้เรามายกตัวอย่างกลุ่มอายุกันดีกว่านะครับ
อือฮึ
สมมติถ้าอายุต่ำกว่า ยี่สิบ แล้วมีในเรื่องของปัญหาเม็ดสีต่างๆ ไอ้อย่างเงี้ย คุณหมอมะเหมี่ยวมีไอเดียการรักษาแบบไหนครับ
ถ้าคนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ มีปัญหาในเรื่องเม็ดสี ส่วนใหญ่มักจะเป็นในเรื่องของรอยแดง รอยดำจากสิว หรือบางคนเขามีปัญหาในเรื่องของปานแต่กำเนิด
อืม
หรือว่าปานแดง ปานดำต่างๆ
หลุมสิว
หลุมสิวต่างๆ
อืม
อย่างเงี้ย มันก็จะใช้เทคโนโลยีที่ใช้ในการรักษารอยโรคตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Picosecond Laser ที่ช่วยรักษาในเรื่องของรอยดำ หรือว่าตัว Pulse Dye Laser ที่ช่วยรักษาเรื่องรอยแดง หลุมสิวก็จะเป็นเลเซอร์อีกตระกูลหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะไปเน้นที่ปัญหาของคนไข้ เพราะว่าแน่นอนว่าน้อยกว่า ยี่สิบ ปีโครงสร้างของหน้า หน้าของเขาก็คือยัง
ยังเป๊ะอยู่ใช่
เด็กอยู่เป๊ะอยู่แน่ๆเขาก็จะมีปัญหาแค่เรื่องชั้นผิวด้านบนค่ะ
อืม ใช่แล้วครับ ในกลุ่มต่อมานะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่มากๆนะครับ คือประมาณ สามสิบ จนถึง ห้าสิบ เนี่ยครับ ในกลุ่มกลุ่มนี้นะครับ ประมาณเกินครึ่งเลยนะ จะมีปัญหาในเรื่องของโครงหน้าที่มันยุบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงการแก้ปัญหาความหย่อนคล้อย การแก้ปัญหาให้หน้าดูสดใสขึ้นนะครับ ชั้นที่คุ้มค่าสุดนะครับ ก็จะเป็นชั้นลึกนะครับ เปรียบเสมือน
ถูกค่ะ
เราจับเสาเต็นท์เนี่ยให้ตึงขึ้นครับ ต่อให้ผ้าใบเต็นท์คือหนังหน้าเราเนี่ยมันหย่อนคล้อยบ้าง แต่เชื่อไหมครับว่าแค่การจับเสาเต็นท์ให้ตึงขึ้น ทุกอย่างที่เหนือกว่านั้นมันจะตึงขึ้นเองโดยอัตโนมัติครับ พอเรารักษาในชั้นโครงหน้าลึกปุ๊บ step ต่อไปนะครับ ถ้าเรามี budget เราค่อยมากระโดดในชั้นที่สูงขึ้น ชั้นที่สูงขึ้น อย่างเงี้ยครับ การวางแผนแบบนี้ใบหน้าจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วในกลุ่มที่ผู้สูงอายุล่ะครับ คุณหมอมะเหมี่ยว
ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ อะค่ะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของผิวที่หย่อนคล้อย
อืม
แล้วก็มีโครงสร้างหน้าที่ทรุด ซึ่งการปรับโครงสร้างของใบหน้าด้วยโปรแกรมฟิลเลอร์อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ เพราะว่าทำไปแล้วบางทีคนไข้จะได้ผลอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีการทรุดที่หนัก ซึ่งการรักษาก็คือถ้าเราไปปรับในเรื่องของงานผิวของคนไข้ พวก fine line ต่างๆ หรือว่าความย้วยของชั้นไขมันตรงเนี้ยอาจจะตอบโจทย์กับคนไข้มากกว่า
อืม
อืม ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องดูหน้าแล้วก็อายุของแต่ละบุคคลค่ะว่าเราสามารถแก้ไขตรงไหนให้คนไข้ได้ impact กว่ากัน
อืม อย่างที่พูดมาก็คือว่าในแต่ละวัยเนี่ยครับก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนในวัยนั้นจะต้องทำแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ผมมองว่าการที่เราดูแลคนหนึ่งคนนะครับ เราจะต้อง personalize หมายถึงว่าเจาะเข้าไปเลยครับว่าคนคนนั้นน่ะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นโครงหน้าชั้นลึกนะครับ ใช่ว่าอายุ ห้าสิบ ทุกคนจะมีปัญหาตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ต่างๆ นานานะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้เราสองคนนะครับช่วยวิเคราะห์ใบหน้าว่า เอ๊ะ คนเนี้ยเหมาะทำอะไรบ้างนะครับ และทำแบบไหน และวางแผนการรักษาแบบไหนถึงจะรักษารูปหน้าเราเนี่ยให้ดีแบบยั่งยืน
ใช่ค่ะ
และนี่นะครับก็คือหัวใจของปรัชญาชลิตาคลินิกเวชกรรมของเรานะครับ ว่าเราเนี่ยจะช่วยดูแลคุณนะครับให้เป็นคุณเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นครับผม
สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของรูปหน้าหรือว่าความหย่อนคล้อยเม็ดสีต่างๆ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาเราสองคนได้นะคะ เพราะว่าหมอมะเหมี่ยวกับหมอสันเนี่ยก็จะช่วยวิเคราะห์ปัญหาของผิวหน้าของแต่ละบุคคลนะคะ เพื่อให้ตอบโจทย์ในการรักษาของแต่ละคน รวมถึงการประเมินหัตถการที่ควรจะทำก่อนแล้วก็หลัง รวมถึงระยะเวลาในการทำ บัดเจ็ตต่างๆของคนไข้นะคะ ซึ่งสามารถดูแลคุณนะคะในระยะยาวได้เลยค่ะ เพื่อให้คุณสวยในแบบที่เป็นคุณที่สุดค่ะ
ใช่แล้วครับ ยังไงก็ไปเจอกันนะครับ
แล้วพบกันที่ชลิตาคลินิกนะคะ
แล้วพบกันครับ
บายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มันมีเสียงวอ เอาใหม่ๆไปเลยไปเลย
ปิด ปิดเลย ปิดเลยปิด
อย่าให้ฉันพูดได้ไหม
แม่ครับ เบาๆหน่อย